เฮ้ยนี่พี่กูเว้ยพี่สองจองฮีวัยรุ่นเมกันที่ผ่านอะไรมามากมายใครก็รู้จักพี่กูนี่พี่กูจะชกมวยเว้ยเฮ้ย ไปครับ สอง ชับ ชับ ไป เอาไปเอาไปหุบไปเอา ไปหุบไป เอาหุบไปเอาไปหุบไปหุบไปหุบไป ครับ เอาไปเอาไปหุบไปปัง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  ปล่อยหุบไป เอาหุบไปเอาไปหุบไปหุบไปหุบไป หุบไปเอาไปเอาไปหุบไปดึง โยกไปปังสวน ไปน้องเอา เก้า โอเค สดจะหมดเร็วเว้ยเราเพิ่งโตเมื่อตอนโลโซบอกแดงครับ